โครงสร้างของการควบคุมซีเควนซ์ อุปกรณ์ที่บังคับการใช้งานด้วยคน เช่น สวิตช์ อุปกรณ์ที่แจ้งสภาพของเครื่องจักรให้คนทราบ เช่น หลอดไฟ อุปกรณ์ส่งสัญญาณเสียง อุปกรณ์สำหรับตรวจสภาพของเครื่องจักร เช่น ลิมิตสวิตช์ Proximity Switch อุปกรณ์สำหรับทำให้เครื่องจักรเคลื่อนไหว เช่น มอเตอร์ และโซลินอยด์วาล์ว ถูกสร้างด้วยอุปกรณ์ที่ทำให้เครื่องจักรเคลื่อนที่ การรวมการทำงานของเครื่องจักรที่มีอุปกรณ์ที่เป็นโครงสร้างในเครื่องจักรหนึ่งเครื่อง เรียกการควบคุมเช่นนี้ว่าการควบคุมแบบซีเควนซ์ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเรามาดูตัวอย่างและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการควบคุมซีเควนซ์กันนะคะ ในแผนภูมิภาพการเชื่อมต่อ มีหลอดไฟ ปุ่มกด ตัวจ่ายไฟ และก็มีรีเลย์ที่ถูกต่อให้เป็นวงจรไฟฟ้าดังภาพ
พอเราจ่ายไฟเข้าไปในวงจร กระแสไฟจะไหลไปในเส้นทาง B หลังจากนั้นหลอดไฟสีฟ้าจะเปิด แต่เมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ กระแสไฟจะไหลไปตามขดลวดของรีเลย์ ทำให้หน้าสัมผัสประกบกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น กระแสไฟจะไหลตามขดลวดเส้นทาง A และจะทำให้หลอดไฟสีแดงเปิด
เพื่อจะได้เข้าใจแผนภูมิการเชื่อมต่อได้มากขึ้น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าหน้าสัมผัส และประเภทของมันกันเถอะ คำว่าหน้าสัมผัสคือ ตัวที่ทำหน้าที่เปิดหรือปิดไฟฟ้าด้วยสวิตช์หรือรีเลย์ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภท เราเรียกมันว่า หน้าสัมผัสปกติเปิด A และหน้าสัมผัสปกติปิด B หน้าสัมผัสปกติเปิด A คือ หน้าสัมผัสนี้จะเปิดอยู่ตลอดเวลา หากเคลื่อนที่จะทำให้หน้าสัมผัสปิด ไฟฟ้าก็จะไหล กรณีใช้สวิตช์กด ด้วยแรงของสปริงจะทำให้หน้าสัมผัสเปิดออก ไฟไม่สามารถไหลผ่านได้ หากเรากดปุ่ม จะทำให้หน้าสัมผัสปิด กระแสไฟจะสามารถไหลผ่านได้ หากเราปล่อยมือออกจากปุ่ม สปริงจะดันปุ่มขึ้นทำให้หน้าสัมผัสนั้นเปิด หน้าสัมผัสปกติปิด B คือ หน้าสัมผัสที่ปกติแล้วจะปิดเสมอ หากเคลื่อนที่จะทำให้หน้าสัมผัสเปิด และไฟฟ้าจะถูกตัด หากเป็นในกรณีปุ่มสวิตช์หน้าสัมผัสถูกปิดด้วยแรงดันจากสปริง ไฟฟ้าก็จะไหลผ่านได้ หากกดปุ่ม หน้าสัมผัสก็จะเปิด ไฟฟ้าจะถูกตัด หากปล่อยมือออกจากปุ่ม ด้วยแรงดันของสปริงจะทำให้หน้าสัมผัสปิด รีเลย์คือ สิ่งที่ปิดเปิดและปิดหน้าสัมผัส เมื่อเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ภายใน ทำให้หน้าสัมผัสประกบกัน ฉะนั้นหน้าสัมผัสปกติเปิด A จะเหมือนกับปุ่มสวิตช์ที่ปกติแล้วจะเป็นหน้าสัมผัสที่เปิด หน้าสัมผัสปกติปิด B ของรีเลย์พูดง่ายๆคือทำงานตรงกันข้ามกับหน้าสัมผัสปกติเปิด A ทั้งเรื่องของตำแหน่งที่ตรงกันข้าม และการเคลื่อนที่ที่ตรงกันข้ามในขณะเปิดและปิด ลำดับต่อไปเรามาทำความรู้จักกันว่ารีเลย์มีหน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกเลย มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก และขนาดใหญ่สลับกันไปมาได้ อีกทั้งสามารถส่งสัญญาณ โดยเป็นตัวกลางกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่ด้วยไฟฟ้ากระแสสลับอย่างมอเตอร์ได้ คุณสมบัติพิเศษคือ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้สำหรับการควบคุมและถ่ายสัญญาณไปยังสถานที่อยู่ห่างกัน อุปกรณ์ที่แนะนำมาเบื้องต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆอีก ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน มาใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการควบคุมด้วยซีเควนซ์กันเถอะนะคะ